ใครจึงต้องละเฉยดูอยู่นิ่งเพราะจนทุกสิ่งเลยไม่สูงสิงกับใคร เฮ้ย เตรียมเงิน1 บาทหรือยัง นวลนางน้องทางจองพี่เนี่ยมองนานซ่องนาน เสื้อทรงรัดเอวสั้น ยืนเฝ้าหน้าร้านดูเข้าที อ่อนหูละดูดีดี บ่อสร้างเจ้ามีละแม่สีลานนาของแพงคนอย่างกันซื้อฝากไว้เป็นชื่อฝีมือไทยทุกสิ่งสวยงามตามแบบชาวเหนืออุดหนุนจุนเจือก็ถูกใจก็แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่เธอคงรู้ดีส่งยิ้มให้ก่อนส่งยิ้มให้ก่อนส่งยิ้มให้หลอนแล้วกลับไปนอนฝัน ดี นวลนางน้องทางจ้องเธอมีเจ้าของกันหรือยัง ถ้ายังก็จงช่วยก็ยกแม่มือบอกด้วยพอชื่นใจรับรักพี่ตู้จะได้ไหมหมอสร้างเชียงใหม่ละสาวไทยล้านนาพออยู่ข้อตายพูดไม่อายแล้ว ดอกไม่ต้องแก้วแล้วที่หัวใจ แต่เล็กจนโตมาจนป่านนี้เพิ่งจะพบของดีที่ถูกใจก็แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่เธอคงรู้ดีส่งยิ้มให้ก่อนส่งยิ้มให้ก่อนส่งยิ้มให้นอนแล้วกลับไปนอนฝัน ดี พี่น้องเอ้ย ก็แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่เธอคงรู้ดีส่งยิ้มให้ก่อนส่งยิ้มให้ก่อนส่งยิ้มให้หลอนและกลับไปนอนฝัน ดี
หมดแรงกันหรือยังคะ โอ้ยยัง
กระซิบหน่อยค่ะ
โอ้เริ่ม
ไม่หมดแรงกันอีก
1 บาทแล้วเริ่มบาทเดียว
ยังค่ะ บาทเดียวจะเริ่ม บ่ายโมงครึ่ง นะคะ
โอ้ ต่อแถวเรียบร้อย
เต้นสต็อกไว้ก่อนเต้นสต็อกไว้ก่อนนะคะ
โอ้ยเราละหลงดีใจว่าเป็นแฟนคลับน้าเสกที่แท้ก็เป็นแฟนคลับบาทเดียว ไอ้ยะ เจ้าหน้าที่คะ
ขอเช็ดหน้าก่อน
ก็ให้น้าเสกดื่มน้ำแป๊บหนึ่งเจ้าหน้าที่ที่จะสัมภาษณ์พร้อมหรือยังคะไม่มีใครมาอยู่ข้างเวทีหนูจะปล่อยให้น้าเสก non-stop นะ
เฮ้ย
มากระซิบเอาแล้วกันนะคะ เจ้าหน้าที่ที่จะสัมภาษณ์ใครเอ่ยนะคะส่งมาบนเวทีด้วยหนูไม่ทราบใครนะคะ
อ้าวนะคะพี่น้อยตามสคริปต์ท่านใดที่ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าที่ล้างจานอยู่ที่ใดนะคะ
ขวามือของเรานะคะ
ไปล้างได้เลยจะมีเจ้าหน้าที่ <laughs> แว็บแรกค่ะแว็บแรกคืออะไรคะพี่น้อย
3แวบค่ะ แวบแรกทำอะไรคะนักกี้
เศษอาหารปัดเศษอาหารค่ะปัดเศษอาหาร
แวบที่สองค่ะ
ก็เศษอาหารอีกเช่นเคยนะคะ
เอาแวบที่สามค่ะ
เอาเศษอาหารยังเหลืออยู่นะคะ
โอ้ยหัวหน่วยเด้
หน่วย
แวบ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 อะไรไปตรงนั้นแล้วเขาจะบอกเองว่ามันแวบแวบยังไงนะฮะ
สคริปต์เรามีน้อยต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะ
ส่วนท่านที่เตรียมเหรียญบาทไว้พอไปถึงคิวจะซื้อแล้วเนี่ยหาเหรียญบาทไม่เจอให้จับไปที่หูของท่านท่านอาจจะเหน็บเหรียญบาทไว้ที่รูหูของท่าน
โอ้ยเทคนิคนี้ตั้งแต่หนูเป็นเด็กน้อยนู่นนะพี่น้อยนะ
บางคนก็กำไว้จนเหงื่อจื้นในมือนะ
บางคนก็มัดไว้ตรงชายเสื้อนะเหรียญบาทนะ
เราหาไม่เจอนะเตรียมไว้ดีๆบ่ายโมงครึ่ง
อย่าเหยียบเท้ากันนะอย่าเหยียบเท้ากัน
บาทเดียวจะเปิดนะคะ อ่ะไปสนุกกันต่อกันนะเสกค่ะ จะ
สวยก็จริงนะสาว ขาวก็จริงนะน้องแม้นมีทองจะให้อีแตง ครั้นเมื่อถึงยามแลงจะพาเจ้าแต่งตัวเด้อ เพลินก็จริงนะน้องไผมองก็ว่างามสมคิ้วต่อก็แถมคอกลมละหางตาแม่คมเหมือนจะบาดใจชาย อ้าว อยากคู่ว่าบ้านอยู่ใส ผู้ใดและเขาเป็นผู้สอนถึงยามนอนบ่มีไผกอด สองแขนของอายสีสอด กอดไว้บ่ให้ไผมาต่อ หอมล คือแม่นแก้มนางหอมต่างสาวอื่นๆหากได้ นวลน้องมาประคองสักคืน เงินแสนเงินหมื่นไอ้บ่ได้ ตามอง โอ้เวียงจันทร์ แดนนี้ฉันเคยได้ไป โอ้เวียงวิไลแดนที่ฉันนั้นเคยได้พักเจอคนรักก็ที่เวียงราตรี เอ้ย โอ้เวียงจันทร์ คืนนั้นเดือนหงายแจ่มฟ้าทอแสงมากระทบหลังคง หูงเจ้าเอ๋ยไหลเรื่อย ไหลเรื่อยเป็นลำคดโค้งเหมือนเชื่อมโยงหัวใจพี่ให้หักเจ้าจนสิ้นชีวา เจอเจ้าพี่ตามฝากหัก พี่ทักเจ้าด้วยสายตาใช่ว่าพี่จะเจ้าชู้ หักหนูพี่จึงข้ามมาเห็นเดือนเจิดจ้าอยู่ริมฝั่งโขงพี่จึงเทียบเรือสายเรือจอดรถท่าเรือมาหาขวัญใจ เจอเจ้าพี่ตามฝากหัก น้องรักหักพี่บางไหม พี่ถามว่าหักพี่บอ เจ้าตอบว่าฮักพี่หลาย พี่ถามว่าฮักเท่าใดเจ้าตอบว่าฮักเท่าฟ้า โอ้ขวัญตาโอ้ขวัญตาของเดียมนี่เอ๋ยแม่ขนตางอนผู้งามเอ๋ย โอ้เวียงจันทร์แดนนี้ฉันเคยได้ไป โอ้เวียงวิไลแดนที่ฉันนั้นเคยได้พักเจอคนรักก็ที่เวียงราตรี เจอก็เพียงเดียวเดียวเรียวรักยังไม่ทันทวีอย่าเพิ่งคิดด่าว่าพี่นายนี้น้องเอ๋ยคนดี เป็นเพราะหน้าที่จึงทำให้พี่ต้องจากเวียงจันทร์ โอ้เวียงจันทร์แดนนี้ฉันเคยได้ไป โอ้เวียงวิไลแดนที่ฉันนั้นเคยได้พักเจอคนรักก็ที่เวียงราตรี เจอกันเพียงเดียวเดียวเกลียวรักยังไม่ทันทวีอย่าเพิ่งคิดด่าว่าพี่นายนี้น้องเอ๋ยคนดีเป็นเพราะหน้าที่จึงทำให้พี่ตกจากเวียงจันทร์ ซาโยนาระ
โอ้ยไซโยนาระด้วย
ขอบคุณน้าเสกนะคะ ขอบคุณพี่ๆคารวะนะให้พักเบรกก่อนนะคะ ตอนนี้เราจะตัดเข้าสู่รายการสัมภาษณ์พ่อให้แม่ให้ก่อนนะคะ เป็นยังไงคะข้างล่างคะ
เจอ
ยังอยู่ดีมีแฮงอยู่บอ มีแฮงบอ ฟังภาษาอีสานออกอยู่บอ
ฟังหูเรื่องอยู่บ่ค่ะ
อีหลีบอ ผู้ใดเป็นคนอีสานยกมือขึ้น ผู้ใดเป็นคนศรีสะเกษยกมือขึ้
ยกมือคืน
น
หวยบ้านเดียวกันตัวนี้นะ
โอ้โหศรีสะเกษทั้งนั้นเลย
ผู้ใดเป็นคนอุบลยกมือขึ้น ศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันกินไผกินมันอย่าสุปั้นกันกิน
หวย โอ้ ยเนาะกินแล้วก็ไปล้างอยู่ทางพุ่นเด้อ
<laughs> เรียนเชิญนะคะ เราสองคนต้องลาไปพักเบรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงเวลาตลาดระยะเราจะมาใหม่นะคะ
เจอกันใหม่นะคะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่มดสุเสรีแล้วก็พี่พึ่งค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ะ โอ้ย
ขอบคุณคุณน้อยและก็มาดามฮักกี้นะคะ
รู้สึกว่าจะเป็นคนทุกจังหวัดเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณเราปิดคาเฟ่ไว้สักครู่นะคะ ให้ได้พักผ่อนกันก่อนเดี๋ยวถามก่อน คุณป้าขาคุณป้าอายุเท่าไหร่แล้วคะ อายุ101เป็นอายุอยู่101 <laughs> ตอนนี้อายุไม่เท่าไหร่แล้ว เพราะว่าอายุส่วนใหญ่อยู่101แล้ว อายุ68 ปีแล้วมียาดมใส่กระเป๋ามาไหม
เห็นเต้นไม่หยุดเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะตอนนี้พักผ่อนสักครู่ให้ทางคาเฟ่ของเราปิดพักผ่อนรับประทานอาหารสักครู่ พี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็รับประทานอาหารกันแล้วก็ไป
ค่ะเวลาเที่ยงพอดีเลย
รับอาหารแล้วก็มานั่งฟังรายการกันก่อน
ค่ะ
เราปิดคาเฟ่เราเปิดที่ประชุมกันก่อนนะคะ เรามาพูดคุยกับพ่อให้แม่ให้สักครู่เดียวนะคะ ไม่งั้นพี่น้องขาดใจแน่แต่รู้ว่า
ตอนนี้ขาเต้นไปเติมพลังก่อนนะคะ
แต่ว่าพี่น้องนี่สู้ไม่ถอยเลยนะคะ
มีอาหารของเราที่ซุ้ม ค่ะ ที่ซุ้มอาหารตลาดบาทเดียวนะคะ
<laughs> พี่เขาถามว่ากล้วยตรงนั้นน่ะบาทเดียวหรือเปล่า เมื่อเช้านี้มันแขวนอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเสียสักบาทเลย
เอาหมดไปแล้ว ตลาดบาทเดียวเดี๋ยวมารอบบ่ายนะคะ
เดี๋ยว
รอบบ่ายบ่ายโมงครึ่งนะคะ
เดี๋ยวอีกสักครู่ชั่วโมงกว่าๆก็จะมีตลาดบาทเดียวแล้วก็จะเปิดคาเฟ่ให้อีกครั้งหนึ่งตอนนี้ให้น้องน้อยน้องฮักกี้ทีมคารวาสและพี่ๆนักดนตรีทั้งหลายได้พักผ่อนสักครู่นะคะ ไม่งั้นจะขาดใจตายบนเวที
ค่ะ
ขาดใจตายในหน้าที่นี่ไม่ไหว